เขตสองที่ปรานบุรีครับอันนี้ไปแจก
ตรงช่วยในฝ่ายวัฒนธรรม
ก็นี่ที่ของที่นำเสนอเนี่ยเป็นอะไรบ้างเพราะเราอยากจะยกระดับตอนนี้เรามาเนี่ยจะเข้ามาร่วมด้วยเพราะเราถือว่าตัวนี้เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเรื่องของการศึกษาเรื่องของเศรษฐกิจยกระดับคุณภาพเศรษฐกิจ
พอเป็นพอเป็นอสมทำทุกเรื่อง
เออ
ที่ท่านรองบอกนโยบายเราก็คืออยากเราอยากให้ที่เนี่ยค่ะเป็นศูนย์
เก็บขยะแยกรายชนิด ถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับ
แตกต่างกับชุมชนอื่นอย่างไร สิ่งปีนี้ที่เราทำ
ท่านองค์ตรีดาวพงศ์จะมาตรวจเยี่ยม ซึ่งตรวจเยี่ยมเนี่ย
หรือว่าเทศบาล
น้องพึ่งมา เราเราเราต้องเน้นตรงนี้แหละ
ข้อมูลพื้นฐานเราครบเนาะอยู่ที่การจัดระบบในการเตรียม หญ้าแก้วเองเนี่ยอาจารย์เอ๋เป็นที่ประสานงานของกลุ่มนี้เขาบอกเขาพูดรู้ความได้นะครับก็คือดูว่าก็ ส่วนของ ว่าท่านมีอะไรอยู่แล้วท่านท่านเจอปัญหาอะไรมากมายอยู่เนี่ยเราจะได้มาจัดลำดับกันเพื่อเพื่อเพื่อจัดเดี๋ยวค่อยแต่พอพอมาจบไปอีกสองอีกสองชั่วโมงบางทีก็จะมีการกระจายกระจายการรับรู้